สีกับการวาดภาพนะครับ อย่างภาพตัวอย่างนี้เพื่อนๆจะเห็น ต้นแบบที่เป็นรูปใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับ จะมีทั้ง ด้านซ้ายที่ลดความสดของสีลง และ ด้านขวาจะเป็นเพิ่มความสดใสนะครับ วิธีการลดก็ทำได้ง่ายๆด้วยการผสมสีขาว สีเทา สีดำ หรือแม้แต่สีน้ำตาลนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าจังหวะของเงาสองผ้าอยู่ตรงไหน แสงอยู่ตรงไหน สังเกตสีทางด้านขวาของจอนะครับ จะเป็นการลดความสดด้วยสีขาวและเพิ่มความเข้มด้วยสีดำนะครับ เราเห็นเสื้อผ้าเขาเป็นสีม่วง เราก็ไม่ได้เอาสีม่วงทั้งหมดมาระบายในภาพนะครับ มันจะต้องมีการ เพิ่มตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนด้วยการ ผสมขาวบ้าง ผสมดำบ้าง แล้วแต่ในช่วงของต้นแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างสักหนึ่งอันครับ จากภาพต้นแบบจะเป็นสีเหลืองนะครับ ที่เป็นฮิวนะ เป็นสีแท้ จากนั้นเราก็เอามาผสมกับสีขาวนะครับ ให้มันจางลง ใส่สีดำเข้าไปก็ให้มันเข้มขึ้นนะครับ ให้มันดูตุ่นๆด้วยการใช้สีเทานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพเพื่อ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เรารู้วิธีลดความสดใสของสีแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆเอาสีที่เพื่อนๆมีนะครับ ทำเป็นช่องตารางแล้วก็ผสมขาว ผสมเทาไว้ไล่ระดับน้ำหนักเรื่อยๆนะครับ เอาไว้ดูเทียบกับต้นแบบจะทำให้เราไม่หลงทางในตอนวาดรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เป็นของศิลปินต่างประเทศนะครับ ที่เขา ใช้การลดความสดของสีแล้วก็เอามาใช้ในการวาดรูปนะครับ จากภาพตัวอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกต ต้นแบบที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เขาเทียบกับสีนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงกล่องสี่เหลี่ยมที่โดนแสง เราจะ เห็นเส้นสีขาวนะครับ เขาจะ ใช้สีหนึ่ง พอด้านบนของกล่องหลบแสงสักหน่อย ก็จะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่ง ด้านที่กล่องไม่โดนแสงเลยนะครับ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง นี่แหละครับ ภาพภาพหนึ่งไม่ใช่เราเห็นเป็นสีใดสีหนึ่งแล้วนำมาวาดได้นะครับ เราเห็นเป็นสีส้ม เราก็ไม่ใช่ผสมสีส้มขึ้นมาแล้วก็ระบายทั้งหมดนะครับ ต้นแบบไม่ว่าจะเป็นคนหรือหุ่นนิ่ง มันก็จะมีทั้งโดนแสงและหลบแสงนะครับ เพราะงั้นต้นแบบของเราถึง จะมีบางช่วงบริเวณที่เข้มบ้าง อ่อนบ้าง สว่างมากเลยก็มีนะฮะ เช่นเดียวกับภาพคนเหมือนก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ก็ให้เราทำชาร์ตสีของสีที่เรามีอยู่นะครับ เอาไว้ดูเทียบกับต้นแบบภาพถ่ายหรือภาพของจริงก็ตามเราจะ ไม่หลงทางในตอนวาดรูปนะครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับ